สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมผมตอนนี้ก็กำลัง นั่งรอสาวๆอยู่นะครับผมนะฮะ เฝ้าของพี่น้อง ตอนนี้ของเต็มเลยนะครับ ของเต็มเลยนะครับก็ รู้สึกง่วงนอนครับตอนนี้ รู้สึกง่วงนอนตอนนี้ก็ พี่นุนาก็กำลังไป เปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์นะฮะแล้วก็พี่นัทก็กำลังไป เลือกซื้อกางเกงให้กับพี่เพชรนะครับส่วนเบียร์ก็มานั่งเฝ้าของ คิดพีได้คิดถือเนี่ยพี่น้องมาครับ สาวๆนะวันนี้ ก็นานๆทีนะก็ปล่อยให้กับ ให้สาวๆแบบว่า อ่าช้อปปิ้งนะครับนานๆทีเขาก็จะ อ่าได้เข้ามาซื้อของเข้ามาในเมืองนะครับนะเดี๋ยวก็เข้าใจตรงจุดนี้นะครับผมนะครับก็เต็มที่ไปเลยนะครับวันนี้ ซื้อแบบเต็มที่ไปเลยแต่ว่า อย่าลืมนะรถ พี่โนนาเต็มแล้วนะไม่มีที่ใส่แล้วตอนนี้ของเต็มหมดเลยนะครับผม นะ ก็อัดคลิป อัดคลิปรอตอนนี้นะอัดคลิปรอ นะฮะพี่พี่ เอฟ ซี กินข้าวอย่างน้อนะครับกินข้าวแล้วยังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้มีมะม่วงด้วย มะม่วง มีมะม่วงแล้วก็มี ยำแหนมด้วย มียำแหนม เดี๋ยว เรากลับไปถึงนะครับเบียร์ก็จะตำมะม่วงให้กับพี่ๆกินนะครับตำมะม่วงแบบว่า สูตรของเบียร์ตำแบบว่า อร่อยอร่อยแซ่บๆเลยนะครับ ก็มีของฝากด้วยนะครับ อันนี้พี่นัทซื้อไปฝากน้องน้ำมนต์นะครับผมนะฮะ มีของฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นเบียร์มาเบียร์นั่งรอเป็นประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วนั่งอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้พี่ๆก็กำลังซื้อของอยู่นะครับ นั่งเล่นพี่น้อง วันนี้เบียร์ก็มีภารกิจนะครับ ก็อาจจะไม่ได้อยู่ถึงตอนค่ำๆนะครับเพราะว่า เบียร์ต้องไปรับแม่ก๋วยเตี๋ยวที่บ้านนะครับที่อำเภอศรีสงครามนะครับ รับเสร็จแล้วก็กลับท่าพนมนะครับก๋วยเตี๋ยวก็จะมารับแม่ต่อนะครับ เพราะว่าเบียร์เอารถก๋วยเตี๋ยวมา ก๋วยเตี๋ยวก็จะขับรถเบียร์มามามาที่ท่าพนมเรานัดเจอที่ท่าพนมนะครับตอน ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับผมนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ บ่าวเบียร์ด้วยนะครับวันนี้ขับรถอีกยาวไกลนะครับเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวก็จะ อ่าขับ รถพี่นุนากลับนะครับเพราะว่ากลัวพี่นุนาจะเหนื่อยนะครับผมนะก็เลย อาจจะช่วยขับรถให้นะครับ นะ นะมาลุ้นกันว่าตอนนี้สาวๆจะมาตอนไหนนะฮะ ก็ มาดูกันว่าของจะเยอะแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูตอน ออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะก็ ขอบคุณเอ้า
ใช่
มาแล้วพี่ซื้ออะไรบ้างเนี่ย
ซื้อเกิบ
อ๋อ
ซื้อเกิบ
รองเท้า
ซื้อเกิบซื้อเกิบให้ปู่
อ่าเอาเอาหนูนายไม่มาเลย
หนูนาไม่มานั่งบ่นงุนงำอยู่คนเดียวอยู่อะ
เออเดี๋ยวก็เลยอัดคลิปรอ
เดี๋ยวมา
ไปไหนอีกพี่ ไปอีกแล้วครับไปหาอะไรกินอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยแม่แม่บอกแม่ แม่กินอย่างนี้เองเนาะ
อะไรแม่
ซื้อฝากแม่แหม่ม
ไม่เป็นไรแม่
ซื้อฝากแม่แหม่ม อันนี้นะซื้อฝากแม่แหม่มนะ
อ่าได้แม่แม่แล้วแต่แม่เลยครับขอบคุณแม่ครับ
ไป
<laughs> หยิบของเขามาเฉยเลย เอาเอาเอาเห็นไหนก็จะซื้อจะซื้อพี่นัทนะ นะครับผมนะฮะโอเคทุกคนในเบียร์ขออนุญาต ปล่อยคลิปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับผมทุกคนนะฮะสวัสดีครับ